วิกฤตประชากรญี่ปุ่นอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีลดลงเป็นปีที่ สี่สิบเอ็ด ติดต่อกัน สำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานว่าในวันที่ ห้า พฤษภาคมของทุกปี ถือเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของประเทศญี่ปุ่น เพราะเป็นวันเด็กแห่งชาติ แต่เป็นที่น่าเศร้าเมื่อกระทรวงกิจการภายในประเทศญี่ปุ่นได้มีการเปิดเผยข้อมูลของประชากรเด็กในประเทศญี่ปุ่น ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาพบว่าจำนวนเด็กมีอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีลดลงอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่หก ล้านคน ซึ่งถือว่าเป็นการลดลงต่อเนื่องถึง สี่สิบเอ็ด ปีติดต่อกันแล้ว โดยปีนี้ลดลงจากปีก่อนถึง สองแสนห้าหมื่น คน ทั้งนี้จำนวนประชากรเด็กของญี่ปุ่นเริ่มลดลงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง โดยปีนี้จำนวนเด็กคิดเป็นร้อยละอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ของจำนวนประชากรทั้งหมดในประเทศ จำนวนเด็กของช่วงอายุต่างๆในประเทศญี่ปุ่น โดยมีการสรุปดังนี้ อายุระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ ปีอยู่ที่ สามจุดสองสาม ล้านคน อายุระหว่าง เก้าถึงสิบเอ็ด ขวบอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสาม ล้านคน อายุระหว่าง หกถึงแปด ขวบอยู่ที่ สามจุดศูนย์หนึ่ง ล้านคน อายุระหว่าง สามถึงห้า ขวบอยู่ที่ สองจุดเจ็ดแปด ล้านคน อายุต่ำกว่า สอง ขวบอยู่ที่ สองจุดห้าหนึ่ง ล้านคน ทั้งนี้ถึงแม้ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะมีการรณรงค์การมีบุตรมากเพียงใด แต่ว่าสถานการณ์ก็ยังคงมีจำนวนประชากรเกิดใหม่ลดน้อยลงอยู่ดี